ก็จบลงไปแล้วนะฮะการแข่งขัน MotoGP ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับต้องบอกว่าเป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยนะสำหรับ MARC มาเกรสนะฮะซึ่งเขาพลาดไปนั่นเองนะครับซึ่งผมต้องบอกว่าไม่ได้ดูหรอกการแข่งขันเมื่อคืนนี้เพราะว่าดึกมากๆมาตามข่าวเอาตอนเช้าเอานะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า MARC เองเนี่ยแล้วก็ PECCO รวมไปถึงจีจี้ดารินยาเนี่ยเขาพูดถึงหลังการแข่งขันว่าอย่างไรกันบ้างส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ในการแข่งขันเนี่ยฝนมันตกลงมาหนักนะฮะแล้วมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างรวมอยู่ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทั้งสามคนนี้เขาพูดมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง จบลงไปแล้วนะการแข่งขัน MotoGP นะครับเมื่อคืนนี้นะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่วุ่นวายยุ่งเหยิงมากๆเลยนะฮะโดยเฉพาะเนี่ยมันมีฝนตกลงมานั่นเองนะครับซึ่งฝนตกนั่นแหละก็ทำให้เป็นปัญหาอย่างหนักแล้วมันก็มีปัญหากับนักแข่งด้วย ซึ่งปัญหานั้นน่ะมันก็มีการถกเถียงอยู่เหมือนกันแล้วก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะในเรื่องของการใช้ยางขณะที่ฝนตกนั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยทางด้านของผู้จัดงานแข่งขันเองนะเขากำลังมีการดำเนินการตามกฎที่ร่างขึ้นมาใหม่นะ หลังจากที่มีการแข่งขันที่ Japanese จี พี เนี่ยไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแล้วได้รับผลกระทบจากฝนตกหนัก มาปีนี้เนี่ยที่ออสตินเมื่อคืนนี้ก็มีฝนตกหนักนั่นเองนะฮะอันนี้จะไม่ขอพูดถึงนะเกี่ยวกับ กฎข้อบังคับต่างๆเหตุการณ์จากเมื่อวานนี้เนี่ยแน่นอนครับ MARC มาเกตเองเนี่ยก็พลาดไปนะก็ถือว่าเป็นการพลาดครั้งใหญ่เหมือนกันซึ่ง MARC เองเนี่ยเขาก็ออกมาขอโทษกับทีมงานดูคาติด้วยนะครับ MARC เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยตัดโค้งที่โค้งห้ามากเกินไปนะแล้วเขาก็บอกว่าทำให้ทางด้านของส่วนหน้าเนี่ยหรือว่ายางหน้าเนี่ยมันสูญเสียการยึดเกาะไป ซึ่งเขาบอกว่าเราก็เป็นมนุษย์นะนะบางครั้งเราก็ต้องทำผิดพลาดบ้าง หลังจากเหตุการณ์ต่างๆที่จบไปแล้วเนี่ยMARCเขาบอกว่าแต่ก็ยังมีสิ่งดีๆนะอยู่กับตัวเราอยู่เหมือนกันนั่นก็คือเราอยู่ในจุดสูงสุดของตารางคะแนน ซึ่งสนามหน้าเนี่ยที่กาตาร์มาเขาบอกว่าเขาจะพยายามทำความเข้าใจกับ track ให้อย่างดีที่สุดแล้วก็ขอโทษกับทีมงานด้วย ก็อย่างที่เคยบอกนะครับนักบิดทุกคนเนี่ยพลาดได้ทุกคนนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นเซียนหรือไม่เซียนนะครับสองล้อกลมๆนะหรือแม้แต่สี่ล้อเนี่ยมันก็ยังพลาดกันได้ทุกคนนะฮะ ขณะที่ฟรานเชสโกบาดาย่านะครับเขาก็ออกมาพูดเหมือนกันนะหลังจากจบการแข่งขันนะฮะเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความสุขมาก แล้วก็รู้สึกว่าพิเศษมากๆนะที่ได้กลับขึ้นมาอยู่บนโพเดียมอันดับที่หนึ่งนะฮะซึ่งเขาบอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะสำหรับตัวเขา และเขาเนี่ยก็ต้องอดทนมานะครับ PECCO เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยต่อยอดจากการแข่งขันมาจากที่สนามอาร์เจนตินาสนามที่แล้วนั่นเองนะครับซึ่ง PECCO เขาบอกว่าเริ่มต้นสุดสัปดาห์นี้มันก็ดีสำหรับเขาและเขาก็เห็น MARC เนี่ยรู้สึกว่าแข็งแกร่งมากในวันนี้แต่ว่าด้วยสภาพอากาศของสนามพื้น track อะไรต่างๆเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันเปียกชื้นแล้วก็ขอบถนนเนี่ยมันก็เปียกเหมือนกันซึ่ง PECCO เขาบอกว่าโดยเฉพาะที่โค้งห้า ซึ่งหลังจากที่ MARC เนี่ยออกจากการแข่งขันไปเนี่ย PECCO เขาบอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะที่จะแซงอเล็กมาเกรสขึ้นไปเนี่ยเพราะว่าอเล็กมาเกรสเนี่ยเขามีการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม ขณะที่ผู้จัดการทั่วไปของดูคาติคอนะครับอย่างโรจิดาลินยาเนี่ยเขาก็ออกมาพูดเหมือนกันนะเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันแห่งชัยชนะที่ยอดเยี่ยมสำหรับ PECCO แต่สำหรับ MARC เองเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่ MARC เนี่ยทำพลาดไปซึ่งแน่นอนแหละ MARC เขาก็เป็นผู้นำมันเป็นความจริงในการออกสตาร์ทแต่มันก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อไม่ดีสำหรับในเรื่องของ MotoGP นะ นั่นก็คือคุณไม่มีทางที่จะรู้ได้เลยว่าผลการแข่งขันเนี่ยไม่ว่าจะกรณีใดเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไร แต่ณตอนนี้เนี่ยเขาก็ดีใจด้วยนะแล้วก็มีความสุขจริงๆกับทางด้านของดูคาติโรงงานซึ่งแน่นอนล่ะในการแข่งขันที่ออสตินประเทศสหรัฐอเมริกานี้แหละดูคาติเองเนี่ยเข้ามาเป็นสี่อันดับแรกเลยนะของการแข่งขัน นั่นก็เป็นความคิดเห็นนะครับของทางด้านของ จีจี้ดาลินยานั่นเองนะฮะผู้จัดการทั่วไปของดูคาติคอ ก็ผลจากการแข่งขันนะครับของสนามนี้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่จบไปเนี่ยทำให้นะฮะคะแนนของ MARC มาเกซเองเนี่ยเป็นอันดับที่สองนะครับมีอยู่แปดสิบหกคะแนนซึ่งก็ตามหลังน้องชายอย่างอเล็กมาเกสนะฮะที่มีคะแนนนำ MARC มาเกสอยู่หนึ่งคะแนนนะฮะขณะที่บัญญาย่าเองเนี่ยอยู่ในอันดับที่สามมีคะแนนอยู่เจ็ดสิบห้าคะแนนนะครับ ซึ่งตัวของอเล็กมาเกสเองนะเขาก็บ่นเสียดายเหมือนกันนะครับว่าเขาน่าจะได้ขึ้นโพเดียมกับMARC อีกครั้งหนึ่งนะที่สนามนี้ ส่วนผลการแข่งขันที่ Circuit of the America ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่หนึ่งฟรานซิโกบัญญาย่าที่สองอเล็กมาเกสที่สามฟาบิโอดิจานาโตเนโอนะฮะที่สี่ฟรังโกมอร์บิเดลี่สี่อันดับเลยนะครับเป็นของดูคาติที่ห้าเนี่ยแจ็คมิลเลอร์นะครับ ขณะที่ก้องสมเกียรติของเรานะฮะต้องบอกว่าขึ้นมาถึงอันดับที่สิบหกเลยนะสำหรับก้องสมเกียรติกับทีม แอล ซี อาร์ Honda นั่นเองนะครับแล้วก็ไอโอกุระเนี่ยอยู่ในอันดับที่เก้าลูก้ามาเรนี่อยู่ในอันดับที่แปดนะครับโยฮันซาโก้นะฮะอยู่ในอันดับที่สิบเจ็ดนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับสำหรับ MARC มาเกซเองนะฮะที่พลาดไปในสนามนี้นั่นเองนะครับ ทั้งที่ตัวเขาเองนั้นก็มีความตั้งใจอยู่เหมือนกันนะในรอบ sprint วันเสาร์นั้นก็ทำได้ดีนะครับแต่ก็อย่างที่เขาบอกนะฮะว่ามันเกิดความผิดพลาดนะขึ้นมานะในโค้งที่ห้านั่นเองนะแล้วก็ แน่นอนละฝนนี่แหละมันก็เป็นตัวปัญหาอย่างหนึ่ง รวมถึงในเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับร่างใหม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ซึ่งในการแข่งขันในแต่ละสนามเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันฮะสภาพพื้น track ของแต่ละสนามมันก็ไม่เหมือนกันนักแข่งเองเนี่ยก็ต้องมานั่งเรียนรู้กันใหม่นะเกี่ยวกับสภาพพื้นผิวของ track ในการเข้าโค้งอะไรต่างๆส่วนใครนะครับได้ดูการแข่งขันเมื่อคืนนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมเองเนี่ยไม่ได้ดูนะเพราะว่าดึกเกินไปนะฮะดูไม่ได้จริงๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะฮะก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ